ตามที่ผมได้ทำคลิปนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในช่วงประมาณ 8 มีนาคม 66 นี่นะครับถึง 19 เมษายน 66 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจที่เราจะจับตาดูนะครับตำแหน่งของดาวนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายคลึงกับนะในช่วงที่เริ่มต้นเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะใน 1 กันยายนปี 2482 นะครับเพราะในช่วงประมาณ 8 มีนาคมนะถึง 19 เมษายน 66 เนี่ยตำแหน่งดาว 0 ดาวมฤตยูนะดาว 5 ดาวพฤหัสแล้วก็ดาว 8 นะดาว ราหูเนี่ยตำแหน่งมันมีลักษณะคล้ายคลึงกันไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะครับตามรูปนะมีความคล้ายคลึงกันนะซึ่งผมก็บอกว่า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่ นะหรือจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่นะครับมันก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์สงครามใหญ่นะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็มีแต่สงครามติดพันกันอยู่นะระหว่างทางรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากมาย นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่เกิดขึ้นนะดูเหมือนว่าสงครามเนี่ยอาจแผ่วไปในช่วงนี้นะครับนะแต่ตำแหน่งดาวเลขศูนย์คือดาวมฤตยูเนี่ย ก็ชี้ไปที่การ disruption นะทางเศรษฐกิจและการเงินโลกนะครับนับจากนี้ไปอีก 7 ปีนั่นเองนะตำแหน่งดาวเลขศูนย์นะครับดูนะ มันคล้ายๆกับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับตำแหน่งดาวเลขศูนย์เนี่ยมันตกเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่ง นะครับของภพการเงินของโลก นะมันมีโอกาสที่จะเกิดการ disruption นะครับนะทางเศรษฐกิจและก็การเงินโลกในช่วง 7 ปีนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วสงครามจะแผ่วไปเลยไหมมันจะไม่เกิดไหมก็ต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยใช้ระยะเวลาการเกิดถึง 6 ปีนะครับ เริ่มนะใน 1 กันยายนปี 2482 ไปสิ้นสุดแถวๆปี 2488 ใช้เวลา 6 ปีนะถึงแม้ตำแหน่งนะมันจะมีการเคลื่อนย้ายออกไปนะแต่ตำแหน่งของ ดาวมฤตยู0ดาวราหูนะครับ8เนี่ย นะมันก็จะมีลักษณะการเคลื่อนคล้ายๆกันนะไปอีกประมาณ 5-6 ปีนะ เพราะฉะนั้นดาว3ดวงนี้มีลักษณะการเคลื่อนคล้ายๆกันไปใน 5-6 ปีนะครับ ก็ไม่แน่นะครับก็ยังมีโอกาสอยู่ นะที่จะเกิดสงครามใหญ่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดก่อนอะไรหรือจะเกิดพร้อมๆกัน นะก็เรียกว่ายังไม่ได้พ้นไปสักทีเดียวนะนี่คือการดูตำแหน่งดาวใช้หลักสถิติดูนะครับว่าตำแหน่งดาวมันบอกไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะไม่ใช่บอกว่า ตำแหน่งดาวไปทำอะไรกับโลกใบนี้นะตำแหน่งดาวไปทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆไม่ใช่นะตำแหน่งดาวศูนย์มันจะอยู่นะดาว8ราหูนะดาว5ดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นการบอกตำแหน่งของการเคลื่อนของมันนะครับในการครบรอบนะคล้ายๆกับไซเคิลวงรอบวัฏจักรของตะวันตกนั่นแหละครับที่เขาดูว่า ช่วงไหนเศรษฐกิจขึ้นเศรษฐกิจลงนะวัฏจักรของสงครามในรอบกี่ปี ช่วงไหนจะเกิด โอกาสเกิดสงครามสูงสุด ช่วงไหนจะเกิดต่ำสุด เขาก็มองคล้ายๆกัน แต่ฝรั่งเขาเรียกว่า cycle วงรอบวัฏจักรนะแต่ว่าเราใช้ตำแหน่งดาวมอง cycle เหมือนกันนะแต่มองแบบไทยๆผมเลยใช้ตำแหน่งของดาว3ดวง ซึ่งเป็นดาวใหญ่นะครับทางโหราศาสตร์ ในการพิจารณามองนะครับและเล่าสู่กันฟังนะครับดังนั้นดูเหมือนสงครามอาจแผ่วไปในช่วงนี้นะครับแต่ตำแหน่งดาวเนี่ยชี้ไปที่การ disruption ทางเศรษฐกิจการเงินโลกในช่วง 7 ปีนี้นะครับ นะแล้วอาจจะเกิดสงครามใหญ่อีกก็เป็นไปได้นะครับไม่ได้แบบว่ามันไม่มีโอกาสเกิดนะอย่าลืมนะครับสงครามโลกครั้งที่2ใช้ระยะเวลายาวนานจนถึง6ปีทีเดียวนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ